สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่โป่งแยงอะไรก็ไม่รู้โป่งแยงคืออะไรวะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันโป่งแยงคืออะไรโป่งแยงนะครับจะอยู่บนภูเขานะธรรมชาติมากโอ้คนเยอะมากๆเลยอันนี้นะเป็นกิจกรรม adventure นะครับที่อยู่ที่นี่คนมาเที่ยวเยอะมากครับเรียกว่าโป่งแยงนะครับโป่งแยง Jungle Coaster and Adventure Park นะเดี๋ยวดูกันเป็นยังไงนี่มีอะไรบ้างนี่ครับบรรยากาศเป็นอย่างนี้นะโอ้โหก็คือเป็นกิจกรรมนะครับให้กับน้องๆโอ้ไม่น้องอ่ะเป็นกิจกรรมนะครับให้กับคนที่ชอบผจญภัย adventure นะมาเล่นได้เห็นไหมข้างล่างนี่มีละเป็นเหมือนกับขับรถนะเห็นไหมน่าจะเป็นอะไร roller coaster เปล่าไม่แน่ใจอันนี้เป็นหนึ่งกิจกรรมนะอันนี้เป็นอะไรอันนี้คือจักรยานปั่นไปตรงนู้นจักรยานแต่เชือกนะเออน่าเล่นนะ